Honda BRV ปี 2023 ราคาเริ่มต้น 549,000 บาทนะคะ บอกได้เลยว่าป้ายแดงเกือบล้านเลยนะ ดูรถไปกับเฟิร์นสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะอยู่ที่รถมือสอง ทีอาร์คาร์กันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้พามาดูรถเข้าใหม่กับ hondabrv นะคะ อันนี้คือจะบอกได้เลยว่านานๆจะเข้ามาทีนะคะ เป็นรถที่แบบว่าทรงสวยเป็นรถ7ที่นั่งนะคะ แล้วก็ราคาดีมากๆ เพราะว่าตอนนี้ราคาเริ่มต้นของเราอยู่ที่ 549,000 บาทนะคะ แล้วก็ได้เป็นปี 2023 ด้วย ความจริงแล้วเขาว่าเปิดตัวมาเกือบล้านเลยนะ แต่วันนี้ทีอาร์คาร์จัดมาให้แบบว่าโอ้โหแทบจะครึ่งนึงแล้วเนาะนี่มาที่คันแรกเลยนะคะ ดีไซน์สวยมากๆนะ ด้านหน้าของเขานะคะ เป็นรถ 7 ที่นั่งนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไฟหรือว่าโครเมียมต่างๆ คือตกแต่งมาได้ดีมากๆ แล้วเป็นทรงที่แบบว่าทรงขนาดกำลังดีนะคะ ไม่ได้เล็กไม่ได้ใหญ่จนเกินไปนะ ยางของเขาเป็นยางขอบ 16 นะคะ อย่างคันนี้ก็ได้เป็นดันลอปด้วยนะ smart keyless นะคะ ทั้ง 2 ด้านมีมาให้เรียบร้อยค่ะ ข้างในของเขาก็จะคุมโทนมาด้วยสีดำแบบนี้นะคะ เป็นสีดำแบบนี้เลยคุมโทนมาได้สวยนะ เป็นเบาะหนังด้วยนะคะ ฟังก์ชันก็ให้ถือว่ามาเยอะเลยนะ เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นหน้าจอ touch screen นะคะพวงมาลัย multifunction ต่างๆนะคะ หัวเกียร์คือดีมากๆ แล้วก็เนี่ยจะเห็นได้เลยว่าก็ได้เป็นปุ่ม push start ด้วยนะคะ เรียกได้ว่าเป็นรถเจ็ดที่นั่งคันหนึ่งเลยที่ว่าถือว่าทำออกมาได้โอเคเลยนะ นี่ตรงกลางนะคะ พื้นที่นั่งกว้างนั่งสบายนะคะ ไม่ได้สูงจนเกินไปเนาะเวลาขึ้นลงขึ้นง่ายสะดวกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้สูงอายุหรือว่าเด็กนะคะ ก็คือสามารถใช้งานกันได้ง่าย ๆเลยนะคะ นี่ด้านหลังของเขานะคะ ก็ดีไซน์สวยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นครีบฉลามสปอยเลอร์หลังนะคะ ไฟต่างๆนะคะทำออกมาได้ดูดีมากๆ คันนี้กล้องมองหลังก็มีมาให้ด้วยนะคะ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ประมาณ 90,000 นะคะ ราคาอยู่ที่ 569,000 บาทนะคะ มาที่คันต่อไปค่ะ ลืมบอกไปว่าทุกคันเนี่ยคือปี 2023 หมดเลยนะคะ ใหม่มากๆนะ คันนี้นะคะ ด้านหน้าจะบอกว่าทุกคันเหมือนกันหมดเลยนะคะ แต่ว่าก็ลูกค้าก็มาสามารถเลือกดูได้ว่าสภาพแต่ละคันเป็นยังไงนะคะ แต่สภาพสวยอยู่แล้วนะคะ มาพร้อมกับใบตรวจรถนะคะ ลูกค้ามั่นใจได้เลยนะ smart keyless ทุกคันคือมีมาให้นะคะ แล้วก็ความจริงฟังก์ชันให้มาเยอะ แล้วก็เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ ก็คือประหยัดน้ำมันด้วยเพราะอยู่ประมาณ 16-17 โลลิตรนะคะ หน้าจอ touch screen ตรงกลางก็ถือว่าทำมาขนาดใหญ่มากเลยนะ และความใหม่อันนี้คือดูสีด้านบนของเขานะคะพลาสติกยังไม่แกะออกเลยนะ สภาพใหม่มากๆอย่างที่บอกไปเลยว่าเพราะว่าเป็นปีใหม่เนาะปี 2023 นะคะ ด้านหลังนะคะ พื้นที่จะเห็นได้เลยว่าไม่ว่าจะเป็น legroom หรือว่า headroom นะคะ ให้มาค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเลยนะ ที่นั่งกว้างนั่งสบายนะคะ เพราะอย่างนั้นคือไม่ต้องกังวลเลยว่าจะนั่งแล้ว มีการแบบติดขัดเนาะด้านหลังเนี่ยก็คือทำออกมาได้สวยนะคะ เมื่อกี้ความจริงแล้วถ้าเราเปิดประตูเขาก็จะแบบแอบมีไฟเล็กๆขึ้นมาด้วยนะคะ ถือว่าดีไซน์สวยมาก ก็คันนี้ก็เป็นปี 2023 อีกเช่นเคยนะคะ คันนี้เลขไมล์อยู่ประมาณ 70,000 นะคะ ราคาอยู่ที่ 569,000 บาทค่ะ มาที่คันต่อไปที่บอกว่าราคา 549,000 บาทนะคะ เหมือนกันเลยเป็นปี 2023 นะคะ เลขไมล์อยู่ประมาณ 110,000นะคะ ไม่เยอะเลยเพราะว่าประวัติของเรานะคะ เช็คศูนย์ทุกคันนะ ดีไซน์สวยนะคะ อาจจะมีแบบว่าร่องรอยแบบเล็กๆ น้อยๆเนาะแต่ว่าเราก็จะทำการแต้มสีให้กับคุณลูกค้านะคะ เพราะว่าถ้าไปเก็บทั้งชิ้นมันก็จะไม่เดิมเนาะนี่ภายในนะคะ เนี่ยปุ่ม push start ทุกอย่างนะคะพวงมาลัยคือ multifunction แบบนี้เลยนะคะ เขามี Honda Sensing มาให้ด้วยนะคะ เพิ่มความปลอดภัยให้กับคุณลูกค้าเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะคะ เพราะว่าแบบว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องความปลอดภัยต่างๆ Honda Sensing เขาทำออกมาได้ค่อนข้างจะดีนะคะ แล้วก็เบาะสภาพใหม่นะคะ ไม่มีรอยฉีกไม่มีรอยขาดอย่างแน่นอนนะ สวยมากนะคะ คันนี้ราคาอยู่ที่ 549,000 บาทนะคะ ก็ผ่อนอยู่ประมาณ 9,000 กว่าบาทนะคะ ได้เป็นปี 2023 ด้วย ถือว่าใครได้ไปก็คือคุ้มค่าคุ้มราคานะคะ ความจริงเขามีblind spot ด้านข้างด้วยนะ นี่นะคะคันต่อไปค่ะ นี่สวยมากเนาะสีเดิมๆนะคะร่องรอยเล็กๆน้อยๆนะคะเนี่ยอย่างตรงเนี้ยแค่นิดๆหน่อยๆอย่างนี้เอง คือน้อยมากๆนะคะ เป็นรถเดิมๆนะคะ สภาพสวยมากแล้วก็ตรวจโครงสร้าง 5 ดาวเรียบร้อยนะคะ ก่อนส่งมอบของเราก็จะมีการขัดสีเคลือบแก้วให้กับคุณลูกค้าอีกรอบหนึ่งนะคะ ก็จะสวยสภาพใหม่กริบยิ่งกว่านี้อีกนะ เนี่ยดีไซน์เขาสวยเนาะแล้วพื้นที่ด้านหน้าคือจะเห็นได้เลยว่าค่อนข้างที่จะกว้างมากๆเลยนะ ทำออกมาได้แบบว่าโอเคเลยอะ่ะ เป็นรถ7ที่นั่งที่แบบเป็นทรงคล้ายๆกับพวกมิตซูเอ็กเพนเดอร์อะไรอย่างงี้นะคะทำออกมาได้สวยนะคะ พื้นที่เนี่ยเดี๋ยวแอบซูมไปด้านหลังนิดนึงเผื่อใครแบบว่าอยากจะเห็นพื้นที่ด้านหลังนะคะ ว่าด้านหลังของเขากว้างขนาดไหนนะ ด้านหลังเขาก็จะประมาณนี้นะคะ สามารถพับเบาะได้ทุกอย่างเลยนะคะ คันนี้ก็ราคาอยู่ที่ 569,000 บาทเช่นกันนะคะ ก็จะมีไมล์ตั้งแต่ 70,000 90,000 นะคะ แล้วก็110,000บอกได้เลยว่ามีหลายคันนะคะ แล้วก็สวยๆทั้งนั้นเลยด้วยนะ ก็ผ่อนอยู่ประมาณ 9,000 กว่าบาทต่อเดือนนะคะ เป็นรถ7ที่นั่งที่บอกว่า สวยคุ้มค่านะคะ เป็นแบรนด์หลักด้วยนะ แล้วก็ความประหยัดน้ำมันของเขาอยู่ประมาณ 16-17 โลลิตรได้เลยนะคะ ก็ใครที่กำลังมองหารถ 7 ที่นั่งสักคันหนึ่งนะคะ ก็ฝาก Honda HR-V BRV ไว้ด้วยนะคะ เพราะว่าเป็นรถ7ที่นั่งที่เพิ่งเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆนะคะ มีให้เลือกหลายคันนะคะ แล้วก็รถมือสองทีอาคาของเรานะคะ มีด้วยกัน 2 สาขาค่ะ สาขาแรกนะคะ อยู่ที่ถนนเสรีไทยซอย 73 ค่ะ และสาขาที่ 2 นะคะ อยู่ที่ถนนเสรีไทยซอย 46-48 ค่ะ เปิดทุกวันทำการตั้งแต่8โมงครึ่งถึง5โมงครึ่งเลยค่ะ ใครอยากจะดูรถอะไรเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์แจ้งไว้ได้เลยนะคะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ